เส้นทางสู่การเสวยเอกันตบรมสุข ในอายตนะนิพพานนั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำกันได้ง่ายๆแต่ก็ไม่ยากจนเกินไป คือยากพอสู้ ถ้ารู้วิธี และก็มีความเพียร พระบรมโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ท่านเห็นพ้องต้องกันว่า ต้องสร้างบารมี จึงจะทำให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ อย่างแท้จริง ฉะนั้น เราจะต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่า จริงๆแล้ว เราเกิดมาแต่ละภพแต่ละชาตินั้น เพื่อขัดเกลาจิตใจของเรา ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญ สร้างบารมีเท่านั้น ไม่ใช่เกิดมาเพื่อกิจอย่างอื่น ภารกิจ หน้าที่การงาน ที่เราทำในแต่ละวันนั้น เป็นเพียงเพื่อ ให้เราได้ปัจจัยสี่ มาหล่อเลี้ยงชีวิต หล่อเลี้ยงสังขารเท่านั้น เมื่อเราได้โอกาส มาสร้างบารมี และทำพระนิพพานให้แจ้งแล้ว ก็ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เต็มที่ ให้มีใจมั่นคง มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน โดยไม่หวั่นไหว ต่ออุปสรรคที่มาขวางกั้น ต้องปรารภความเพียร เพื่อทำลายกำแพงกิเลส ที่เป็นเหตุให้เราต้องมีวิบากกรรม แล้วข้ามไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพาน อันเป็นเอกันตบรมสุขกันให้ได้นะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในขุททกนิกาย เถระคาถา ความว่า อาทิสีลังปฏิฐาจะ กัลยาณานัญจะมาตุกัง ปมุขขัง สัพพธัมมานัง ตัสมาสีลังวิโสทเย ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้งอาศัย เป็นมารดาผู้ให้กำเนิด คุณงามความดีทั้งหลาย เป็นประมุขแห่งกุศลธรรมทั้งปวง เพราะฉะนั้น นรชน พึงชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์เถิด บุคคลผู้ฝึกฝนอบรมตนมาดี เปี่ยมด้วยคุณธรรมความดี ย่อมเป็นที่รัก ที่ปรารถนาของทุกคน และยังเป็นชีวิตที่มีความสุข เป็นชีวิตที่มีประโยชน์ ทั้งต่อตนเองและสังคม แต่คุณธรรมความดี จะมีขึ้นได้ ต้องเริ่มต้น จากกายวาจาและใจ ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ไม่เบียดเบียนตนเอง และผู้อื่นให้เดือดร้อน ดังนั้น ชีวิตที่ดีงาม จึงเริ่มต้นจากการรักษาศีลนั่นเอง ท่านจึงกล่าวว่า ศีลเป็นที่ตั้งแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย ศีลจึงเป็นคุณธรรม ที่นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายยอมรับ และถือปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตกาล จนถึงปัจจุบัน เหมือนเด็กน้อย ได้รับการหล่อเลี้ยง ให้เติบโต มีการศึกษา และเป็นคุณธรรมของสังคม เพราะสายมารดาเป็นผู้ให้กำเนิด และคอยสั่งสอนนั่นเอง ในโลกยุคปัจจุบันนี้ การสร้างความดี ควบคู่ไปกับการแสวงหาทรัพย์นั้น มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องระลึกถึงศีลอยู่เสมอ ลำพังการแสวงหาทรัพย์อย่างเดียว โดยขาดหลักการ ชีวิตยังไม่ปลอดภัย เพราะ ถ้าทำผิดทำพลาดเพียงนิดหน่อย หรือบางอย่างทำโดยไม่ได้เจตนา ก็ยังมีวิบาก และก็มีภพ มารองรับแล้ว หากมีเจตนาและทำบ่อยเข้า เพราะคิดว่านี่แหละคือความสุข แต่กลับต้องไปรับทุกข์ในอบายภูมิ ถูกทันทรมานแสนสาหัส นานนับล้านล้านปี จากนั้นยังจะต้องมารับใช้ วิบากกรรมต่ออีกหลายชาติ ซึ่งมันไม่คุ้มกันเลยนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงไปรู้ไปเห็นภพภูมิ แห่งความทุกข์ทรมานต่างๆเหล่านี้มาแล้ว ก็ทรงนำมาบอกเล่า ทรงชี้ทางสว่างให้กับมนุษยชาติ เพื่อชีวิตในปรโลก จะได้ปลอดภัย ละโลกแล้ว ก็มีสุคติ เป็นที่ไปอย่างเดียว เหมือนในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน อารามของท่านอนาถ บิณฑิกะเศรษฐี ในกรุงสาวัตถี เย็นวันนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เล็บมือช้อนฝุ่นขึ้นมา แล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ฝุ่นเล็กน้อย ที่เราช้อนขึ้นไว้ที่ปลายเล็บนี้ กับมหาปฐพีนี้ อย่างไหนมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาปฐพีนั่นแหละ มากกว่า ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงช้อนขึ้นไว้ ที่ปลายเล็บนี้ มีประมาณน้อย ย่อมไม่ถึงการนับ ย่อมไม่ถึงการเทียบเคียง ย่อมไม่ถึงแม้ส่วนเสี้ยว พระเทียบมหาปฐพีเข้าแล้ว ฝุ่นที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงช้อนขึ้นไว้ที่ปลายเล็บ มีประมาณเล็กน้อยพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น สัตว์ที่จุติในพวกมนุษย์ แล้วกลับมาเกิดในพวกมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับไปเกิดในนรกน่ะมีมากกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกมนุษย์มีน้อย ที่กลับไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานมีมากกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกเทวดามีน้อย กลับไปเกิดในนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย มีมากกว่า สัตว์ที่จุติจากเทวดาแล้วจะกลับมาเกิดในพวกเทวดาก็มีน้อย จะกลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัยมีมากกว่า สัตว์ที่จุติจากเทวดาแล้วจะกลับมาเกิดในพวกมนุษย์มีน้อย แต่กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัยมีมากกว่า สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วจะกลับไปเกิดในมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้กลับไปเกิดในนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัยมีมากกว่า สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกเทวดา มีน้อย ส่วนที่กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย มีมากกว่า สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปแล้ว กลับไปเกิดในพวกมนุษย์มีน้อย ส่วนที่กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัยมีมากกว่า สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกเทวดามีน้อย ส่วนที่กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัยมีมากกว่า สัตว์ที่จุติจากเปรตวิสัยไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกมนุษย์มีน้อย ส่วนที่กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัยมีมากกว่า สัตว์ที่จุติจากเปรตวิสัยไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกเทวดามีน้อย ส่วนที่กลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า สัตว์ที่จุติจากเปรตวิสัยไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกเทวดามีน้อย ส่วนที่กลับไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน มีมากกว่า สัตว์ที่จุติจากเปรตวิสัยไปแล้วจะกลับไปเกิดในพวกเทวดามีน้อย ส่วนที่กลับไปเกิดในเปรตวิสัยมีมากกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ คือทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้น เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธะ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกษุสงฆ์ฟังแล้วก็เกิดธรรมสังเวช เห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิด เหมือนไฟที่กำลังลุกท่วม ต้องการดับไฟและหนีจากความร้อน ซึ่งเป็นผลมาจาก โลภะ โทสะโมหะ เมื่อต้องการดับไฟคือกิเลส ก็ตั้งใจสดับอริยสัจสี่ ที่พระองค์ทรงนำมาแสดง ทำให้ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ กันมากมาย ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏอีกต่อไป เพราะฉะนั้น ในขณะที่เรายังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่นี้ แม้เรายังเป็นผู้มีกิเลสอยู่ สติปัญญาก็ยังไม่ละเอียด การที่จะให้พิจารณาเห็นอริยสัจสี่ เห็นไตรลักษณ์ ไปตามความเป็นจริงในธรรมจักขุนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ทำกันได้ง่ายๆต้องอาศัยกำลังบารมี อาศัยกำลังแห่งความเพียร อย่างมากทีเดียวนะจ๊ะ ดังนั้น ถ้าเราปรารถนา จะหลุดพ้นจากกองทุกข์ ก็ต้องทำความเพียร มันฝึกฝนทำใจหยุดใจนิ่ง ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ให้ถูกหลักวิชา และมุ่งหน้าไปสู่พระนิพพานอย่างไม่ท้อถอย และเพื่อความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เราจำเป็นต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ควบคู่ไปกับการประกอบภารกิจ ในชีวิตประจำวันด้วย ชีวิตก็จะได้เวียนวนอยู่ แต่ในสุคติภูมิอย่างเดียว ไม่พลัดไปสู่อบาย และการจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ก็ต้องศึกษา เรื่องราวของศีลกันก่อน ว่าศีลคืออะไร มีกี่ประเภท มีข้อห้ามและข้ออนุญาตอย่างไรบ้าง เมื่อศึกษาแล้ว เราจะได้ปฏิบัติตนได้ถูกต้อง และเป็นที่พึ่งให้กับตนเองและคนรอบข้างได้ ดังนั้นในช่วงนี้ หลวงพ่อจะค่อยๆทยอยนำเรื่องราวเกี่ยวกับศีล พร้อมทั้งตัวอย่างประกอบ มาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังเพื่อประดับสติปัญญา ให้ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งบุญที่เกิดจากการฟังธรรม และการประพฤติธรรมควบคู่กันไป พร้อมๆกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นยอดนักสร้างบารมีผู้มีจิตใจสูงส่ง มีหัวใจของพระบรมโพธิสัตว์ ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว จงทุกท่านเทอญ